สวัสดีครับอยู่กับผม CAKE CH นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มา Survival ไม่ได้เอาตัวรอดเหมือน Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมากระทืบคนนะครับผม อดอั้นมานาน
Nope.
เอามึงกันเลยป้า เนี่ย เมื่อกี้ผมก็เพิ่งโดนตำรวจจับมานะครับผม แต่ความดีเป็นสิ่งไม่ตายครับผม เมื่อกี้ป้าแกน่าจะเป็นลมนะผมเลยช่วยซ้ำเติมให้ ป้าแกจะได้นอนหลับพักผ่อนยาวๆครับผม เอาลุกขึ้นมาทำไมเนี่ย ตาย ฟาด ฟาด แล้วนี่ก็คือไฟแดงนะครับผม จอดทำไมครับผม รถมันติด ไปไป โอ้ สงสัยรถไม่มีคุณภาพครับผม เบรกแตก เอาไอ้นี่มีปัญหา ปัญหาจังครับ โอเค เราก็ไปเคลียร์กันนอกรถครับผม จังหวะนี้ใส่ แล้วเราก็ได้มา1ดาวแล้วครับผม มีตะบองด้วยครับทุกคน มาดิ พลเมืองดีสู้ตำรวจนะครับ ตะบองหรือจะสู้หมัด โอ้ยมีปืนด้วยครับทุกคน เราก็จะเอาปืนมาใช้ประโยชน์นะครับผมด้วยการ เอามายิง แต่เรายังไม่รู้วิธียิงเลยนะครับผม มันยิงยังไงกันนะ เหมือนจะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมข้างซ้าย เดี๋ยวเราจะไปเว้นกันสักหน่อยแล้วกัน แต่ตอนนี้ขอกระทืบไอ้นี่ก่อน ด้วยตะบอง ตาย มีเงินด้วยครับทุกคน แต่ว่าเราไม่เอานะครับผม เพราะว่าเราเป็นคนดี โอเค แล้วก็ ไปแว้นกันสักหน่อยครับผม ฉันขโมยรถของแกนะซาร่า และรถของแกนี่มันเบรกตรงไหนกันเนี่ยโหล โอ้ ดูฉันเล่นโค้งสิ มันเป็นความผิดของแก ไอ้รถคันแดง มานี่ โอ้ ชนมันชนผม ฟาด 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 โอ้โห อ้าวยังไม่หยุด แกจะหยุดได้ยังไอ้ลุง แกจะขับไปไหน โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมก็ได้ติด2ดาวแล้วนะครับผม เราก็จะวิ่งไปหาโอ้มีรถตำรวจขับผ่านของเราด้วยเอารถคันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ขอยืมป้าแกสักนิดเดี๋ยวผมค่อยเอามาคืนนะป้า ไปแล้ว ขอแวะสักหน่อยแล้วกันนะครับผม แล้วมันเบรกตรงไหนล่ะครับเนี่ย ขับหลบตำรวจแป๊บนะครับผม พุ่มอะไรเนี่ยไม่เข้าเว้ย สองดาวก็ทำอะไรผมไม่ได้นะครับผม โอ้ดูเขาขับรถสิครับคุณ แล้วจังหวะนี้เบรกมันอยู่ตรงไหน อ้าวมึงจะสปอนต่อหน้ากูไม่ได้นะเฮ้ยเพื่อน แล้วเบรกมันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยโหล โอ้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม Yeah.